ช่วงที่ผ่านมาอย่างที่ทุกคนทราบประเทศไทยเนี่ยได้เกิดเหตุการณ์การสู้รบตามแนวชายแดน ซึ่งสภาวะที่เกิดขึ้นเนี่ยประชาชนส่วนใหญ่ก็ให้กำลังใจและช่วยเหลือบริจาคสิ่งของให้กับทหาร โดยหนึ่งในสิ่งของที่หน่วยงานประชาชนไปบริจาคให้กับทหารเนี่ยก็คือเสื้อเกราะกันกระสุน ซึ่งเสื้อเกราะกันกระสุนที่ประชาชนบริจาคให้กับทหารเนี่ยหรือแม้กระทั่งทหารบางคนเนี่ยสั่งซื้อมาใช้เองนะครับก็จะเป็นเสื้อเกราะแบบแผ่นเหล็กประดิษฐ์ซึ่งอาจจะผลิตมาจากแผ่นเกราะจากเหล็กทั่วๆไป โดยหวังว่าจะพอกันกระสุนได้ บางคนบอกกันได้บางคนบอกกันไม่ได้นะครับในคลิปนี้ผมก็เลยจะมาทดสอบให้ดูเลยว่าเสื้อเกราะที่ทำจากแผ่นเหล็กเนี่ยจะกันกระสุนอะไรได้บ้าง และสามารถกันกระสุนอาวุธสงครามได้จริงไหม ปัง พบกับเราเหมือนเดิมครับรายการดม x KHT ครับผมผมดำครับ
พี่ต่อครับ
พี่ต่อครับจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่เราสั่งเสื้อเกราะจาก TikTok Shop คือแบบโอ้โห <laughs> มันแบบ
อันนั้นนับด้วยเหรอ อันนั้นพี่ไม่นับนะ
<laughs>
อันนั้นพี่ไม่นับ ไม่ถือว่าเป็นการสั่งมานะ
โหคือ
อันนั้นพลาดโดนเขาต้ม
คือแบบโดนหลอกแบบ <laughs> ผมก็เลยลองมา search ดูใน Shopee ครับมันมีจริงๆแล้วมีแบบเป็นแผ่นเหล็กอย่างนี้เลยครับ
อืมแผ่นเกราะเริ่มจากอย่างนี้ก่อนนะ
มันจริงอะครับ
โดยข้อกฎหมายเนี่ยเสื้อกันกระสุนเนี่ยถือเป็นยุทธภัณฑ์ ถ้าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ไม่ได้เป็นนู่นเป็นนี่ถือว่าผิดนะครับ
อืม
แม้กระทั่งตัวเจ้าหน้าที่เองบางทีก็ยังต้องขออนุญาตนะครับ เจ้าหน้าที่ที่มีความจำเป็นต้องใช้เนี่ยบางทีเนี่ยก็เลือกที่จะมาใช้ใน
อืม
Shopee แบบนี้เหมือนกันเพราะว่ามันถูกนะครับ
อืม
ต้องบอกงี้
อะไรนะ
ราคามันถูก
นักรบ Lazada อย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ยแต่
อ่านักรบ Lazada แล้วก็
มันเป็นนักรบ Lazada ที่แบบมีแผ่นเกราะนะพี่หกมิลลิเมตรเลยนะ
อ่าถูกถูกทีนี้เนี่ยเราถึงต้องมาดูกันไงว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงนะครับในหนึ่งก็เป็นการป้องปรามกันด้วยว่าปล่อยให้มันมาอยู่ในนี้ได้ยังไง อีกในหนึ่งก็คือมันสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่า
อ่าโอเคครับงั้นผมลองสั่งเลยนะพี่สั่ง รุ่นที่หนาที่สุดแล้วก็สั่งตัวเสื้อเวสไปด้วย
เวสมาอ่าได้ได้
โอเคแล้วเดี๋ยวลองมาทดสอบดูว่ามันจะจริงได้จริงไหมเสื้อเกราะ Shopee เนี่ย
ได้
โอเคครับมาแล้ววิหนัก
มีน้ำหนักนะไม่เหมือนเที่ยวที่แล้ว
มี ไม่เหมือนที่เลยนะไม่เอาแบบเบาๆนะ
เที่ยวที่แล้ว
มาเป็นซองไม่เอานะ ทั้งหมดนี้ประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาท หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท
จริงเหรอ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะพี่แต่ว่าตัวแผ่นเกราะ
เนี่ยนะ
หนึ่งพันสองร้อย ส่วนในตัวเสื้อเสื้อที่เป็นผ้าประมาณห้าร้อยนี่ครับเขาเขียนว่าขอรับรองว่าไม่มีสิ่งผิดกฎหมาย
อ่า อ่าอ่า อืม อืมใช่ครับขอรับรองว่าแม่งไม่ถูกกฎหมาย
<laughs> เอ้ยแต่ผมในในมุมมองของคนทั่วไปก็เสื้อเกราะทำไมต้องผิดกฎหมายด้วยพี่
เออมันก็เรียกว่าผิดนะเพราะว่าเขาเอาไว้ให้เจ้าหน้าที่ใช้ชีวิตเรามีมีความจำเป็นอะไรก็ต้องใช้
อืม
นอกจากว่าเราจะเจอกฎหมายว่ายาบ้าห้าเม็ดแล้ว
อืม <laughs>
เอ่อถูกกฎหมายเราก็จะเจอคนบ้าเยอะๆ
อืม
เราอาจจะมีความจำเป็นจะต้องแก้กฎหมายให้เรามีเสื้อเกราะกันกระสุนได้
ก็ต้องใส่ไปเดินสยามหน่อย
อ่าเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะถูกไอ้พวกนี้ยิงหรืออะไรยิง
<laughs> งั้นเดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยว่า
อ่าทีนี้ทีนี้ดูจาก
เสื้อเกราะ Shopee จะเป็นไง
Shopee ดูกันว่าเป็นไง
เฮ้ย มาเป็นเสื้อเกราะเลยพี่
อืม
เฮ้ย อันนี้คือมีเป็นเสื้อเวสนะฮะ
อืม อ่าก่อนอื่นต้องบอกเลยนะไอ้อย่างเงี้ย งาน บี บี สวยกว่าดีกว่าดีกว่าด้วยงาน
อ๋องานบีบี
บีบีดีกว่า
งานบีบีกันดีกว่าแต่อันนี้คืออะไรครับ
ใช่ครับ อ่าเหมือนกันวัสดุพวกนี้เนี่ยผ้าสังคงสังเคราะห์แต่ว่าด้วยดูจากตัวเนื้อมันเนี่ยมันบางมากพวกทางทหารเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะดูพวกข้อต่อพวกนี้มันจะต้องดี
ต้องต้องดีกว่านี้
อ่าใช่ครับมันจะต้องดีกว่านี้เนื้อมันจะต้องหนากว่านี้เพราะไม่แปลก
เฮ้ยพี่ แต่มันมีอันนี้มาด้วยครับ วัสดุปริศนา
อ่า
หนักมาก
อือฮึ
เฮ้ย
อือฮึ
นี่ครับผม
อ๋อ
นี่มันเป็นแบบว่าเหมือนเป็นแผ่นเหล็กป่ะครับที่เอาไว้ใส่ข้างในป่ะ
มันก็คือเหล็กอะทนอยู่แล้วแต่มันจะต้องแลกมากับน้ำหนักแผ่นนี้เนี่ยที่มึงเอาออกมาให้มันก็จะมีข้างหน้าอย่างเดียวแล้วเขาก็ยิงข้างหลังมึงนะ
อืม อ๋อ อ๋ออ๋อมันต้องส่งต้องสั่งสองแผ่น
<laughs> อ่า อ่าจริงๆมันมันจะต้องสองอันไงน้องนะฮะเพราะไม่งั้นน้องหันหลังเขาก็ยิงน้องนะ
ผมสั่งไปแผ่นเดียวไง อ๋อ โอ้คือในในมุมคนธรรมดานะครับคือสั่งมาเห็นปุ๊บ
นะฮะ
รู้สึกว้าวเลยอะเหมือนมันจะกันได้อะไรเงี้ยแต่ในมุมคนที่ที่อยู่ในวงการปืนรู้สึกไงบ้างครับ
อืม แววแวว
<laughs> เอาอีกแล้วเหรอครับ
<laughs>
เอาอีกแล้วเหรอ
ข้อเท็จจริงเนี่ยเสื้อกันกระสุนเนี่ยมันจะไม่ได้เน้นเอาแข็งมามาสู้กับแข็ง
อืม
เพราะแข็งมาสู้กับแข็งเนี่ยปลายทางคุณเจอแข็งกว่าเร็วกว่าคุณก็แพ้
ก็ทะลุ
อ่าแล้วคุณก็ต้องแลกมากับน้ำหนักโดยทฤษฎีที่เขาพยายามจะทำกันก็คือจะจะมีวัสดุแปลกๆซึ่งล่าสุดที่เห็นเนี่ยเป็นเจลน้ำหนักได้เบาที่พี่ทดสอบนะอันนั้นน่ะดีเสื้อสูทแบบที่ในหนังจอห์นวิกเนี่ยมีจริงนะ
อ๋อ อืม มีจริง
มีจริงมีจริงมีจริงส่วนอันเนี้ยมันเป็นวัสดุพื้นบ้านถ้าเราย้อนกลับไปแม่งก็ไม่ต่างอะไรกับเกาะรบกันสมัยก่อนที่มันเป็นเหล็ก
อืม อืม อันนี้ใส่ไงครับเดี๋ยวผมใส่แล้วผมยิงทดสอบเลยนะ
อ่าได้ พี่ขอเป็นคนยิงนะ
<laughs> พี่ ดูทรงพี่ไม่น่าจะยิงตรงแผ่นเหล็กอะ
<laughs>
อันนี้เป็นเพราะเสื้อมันเล็กหรือว่าอะไรครับ
นะฮะหรือเราอ้วนวะ
<laughs> มันเป็นอย่างนี้นะครับ
<laughs> อ่าเห็นไหมโอ้สลิมมากเลย
ใส่อย่างนี้ครับ <laughs> โอ้ย หายใจไม่ออกเลยอะ เออนี่กันกันมีดได้แน่นอนไม่ต้องสืบครับ
อืมใช่ใช่ลองแทงได้ไหม
คือแข็งมาก อุ้ยอย่าเลย <laughs> เดี๋ยวมันจะสลับไปตรงนี้
<laughs>
เพื่อมันจะสลับไปตรงนี้ เสื้อเกราะของทหารเนี่ยตำรวจก็คือจะมีแผ่นเหล็กอยู่ข้างใน
เป็นเกาะจริงๆอ่ะไม่จำเป็นต้องมี เออมันหนามาเลยสวยๆเลยดีๆเลย
อืม อ๋อไม่ต้องสอดใส่
เออดูไหมดูไหมมีเอ๊ะ
อ๋อก็ดีนะครับเอามาเปรียบเทียบของจริงเลยก็ดีนะ
อ่าโดยหลักการเนี่ยเสื้อเกราะกันกระสุนมันจะมีแบ่งเป็นเลเวลนะครับเลเวลสาม สาม plus เลเวลสี่เนี่ยมันจะลอยน้ำได้ด้วย
แต่อันนี้คือกันระดับไหนครับ
เลเวลสามก็กันห้าหก
กันปืนปืนเล็กยาวปืนไรเฟิลครับ
ปืนไรเฟิลหมายถึงว่า เอ็ม สิบหก กันได้เลยเหรอครับ
ใช่
โอ้ของ Shopee เนี่ยแผ่นเดียวหนักกว่าของจริงสองแผ่นอีกนะ
คนออกแบบน่าจะออกแบบจากแพมเพิร์สนะ
แพมเพิร์ด <laughs> อ๋อเบาสบาย
<laughs> เบาสบาย
เบาสบายครับ อ๋อเออแล้วแล้วแล้วแผ่นของจริงคือทำมาจากอะไรครับ
เทคโนโลยีของแต่ละคนบางคนเป็นเซรามิกบางคนเป็นเจลเป็นเคฟลาเป็นอันนี้แล้วแต่เลยว่ามันเป็นสิทธิบัตรของใครเอกลักษณ์ของใครเราไม่สามารถตอบได้เพราะตอนนี้ถ้าผ่าออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเจ๊งครับจ่ายตังค์แม่เดี๋ยวผ่าให้ดู
อืม อืม <laughs> เท่าไหร่ครับตอนนี้อย่างถ้าสมมติว่า
<laughs> ตัวนี้ขี้หมูขี้หมาก็ต้องมีสักสี่หมื่นนะเนาะ
อยากรู้ราคา โอ้เอาไปจำนำได้ไหมครับอันนี้
ต้องมี นะฮะ อ่า ลองดูนะ
<laughs> มีดตัดไม่ขาดไหมเมื่อกี้
อ่าขาด
ขอขอดูนะครับกรรไกร
อ่าแต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ปัจจุบันเนี่ยเอาไว้ตัดถุงเล
เหมือน อ๋อผมเคยเห็นมันจะเป็นกรรไกรที่หัวบนอ๋ออย่างนี้
เจอแผลปุ๊บแล้วก็แทงแล้วก็ลูดขึ้นไป
ตัดเลย เป็นกรรไกรที่เอาไว้สำหรับใช้ตัด
แล้วเราก็ขัน
เชิญครับ
อืม
ห้ามเลือด
อ่ะเดี๋ยวทดสอบเลยครับผมจะไปเป็นแบบให้ผมจะเป็นหุ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะยิงด้วยกระสุนทุกรูปแบบนะครับที่ใช้ในประเทศไทยเป็นหลักๆเหมือนเดิม
จะมีสองสองไล่จากสองสองนะครับเก้ามม
จุดสองสอง
อ่าสี่ห้าแล้วก็ลูกซองนะครับเท่าที่เห็นเป้าก็จะอยู่ตรงนู้นเลยเดี๋ยวเราจะได้เห็นพร้อมๆกันเริ่มไหม
โอ้ คือเหมือนแบบ เป็นวงๆนะ
อืม
เดี๋ยวผมเปิดดูก่อน รอดครับ
รอดนะ
ไม่มีรอยอะไรเลยเอาแผ่นเหล็กออกมาดู อ่าไม่ค่อยบุบนะครับ
อ่ะฮะ
กดสบายเลย พี่แปลกใจไหมครับว่ามันจุดสองสองมันกันได้
อ่ะฮะ ไม่แปลกใจครับเพราะว่าเหล็กหนาขนาดประมาณสักสามมิลเนี่ยยังไงเขาก็ทนได้อยู่แล้ว
โอ้
อ่าฮะแต่ว่า
หกมิลพี่หกมิลผมสั่งหกมิลมา
หกมิลทำไมมันดูเหมือนสามมิลวะอ่าไม่เป็นไรหกมิลหกมิลก็หกมิลหกมิลอ่าอ่าได้ได้ได้มันอาจจะโกงแล้วนิดหน่อยไม่เป็นไรอ่ะลุยกระสุนขนาดที่สอง
หกมิลก็หกมิล โอเค ปัง
โอ้โห
ดูซิว่าหุ่นเป็นยังไง รอด รอดครับผม
หัวอยู่นี่ครับหัวอยู่นี่
แบนเหมือนเดิมเลย
ใช่
แล้วก็แผ่นเหล็กดูไม่บุบไม่อะไรนะครับ
อือหือ
สรุปเก้ามม
เก้ามมไม่เข้าครับ
ไม่เข้ากันได้เฉย
กันได้นะฮะแล้วก็
เฮ้ย
แรงปะทะไม่พอที่จะทำให้หุ่นล้มซะด้วยซ้ำ
โอ้
ถือว่า มันก็ทำงานในในรูปแบบของมันได้ดีนะอ่ะฮะโอเคเลย
เดี๋ยวลุยต่อที่ จุดสี่ห้า ปังหุ่นล้มเลย โอ้อุ๊ยขาดเลยพี่ไอ้พวกอะไรพวกนี้
จีนนะ
ไม่เข้าครับ ไม่ไม่บุบเลยนะพี่
ไม่บุกไม่บุก
ไม่บุบไม่อะไรเลยอะจะเห็นนะครับว่ากระสุนทั่วๆไปที่เราใช้ในเมืองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจุดสองสอง เก้ามมหรือจุดสี่ห้าเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เป็นกระสุนปืนพกปืนทั่วๆไปไม่ใช่อาวุธสงครามนะครับเกราะตัวนี้เนี่ยจะสามารถกันกระสุนเหล่านี้ได้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ้าเป็นกระสุน ห้าจุดห้าหก วงเล็บซึ่งก็คือกระสุนที่เขาใช้กันทั่วๆไปในสงครามเนี่ยแหละครับเกราะเหล็กตัวนี้จะสามารถกันได้ไหม คือ โอ้โห ไม่เหลืออะไรเลยครับ กันมาได้ทั้งหมดแต่มาจบที่ ห้าจุดห้าหก ข้างในครับ นี่เลย โหเลยครับ
นี่ขนาดไอ้ตัวนี้มันเล่นกล้ามนะฟิตขนาดนี้นะแม่งยังเข้าเลย
สองนัดต่อเนื่อง
จัดไป
ปัง สบายดีไหม ปึ๊บ โอ้โห
นี่คือมันขึ้นสูง
อ๋อ อันนี้
มันก็เลยเหินเข้าแต่ตัวที่มันโดนเนี่ยมันเป็นยังไงไหนดูซิ
อันนี้คือไม่โดนเกาะนะครับ
เอาอยู่นะ
อ๋อ ด้านหลังนี่เป็นกระสุนที่ออก ดูแล้วเป็นไงพี่
ที่ว่าจุกอะ
ทุกคนเห็นไหมครับว่าเราไม่สามารถใช้จินตนาการมาใช้กับความเป็นจริงได้ ต่อให้แผ่นเหล็กจะหนาถึง หก มิลลิเมตรเนี่ยก็ไม่สามารถกันกระสุน เอ็ม สิบหก หรือ ห้าจุดห้าหก ซึ่งเป็นกระสุนอาวุธสงครามนะครับ ซึ่งมีเทคโนโลยีในการเจาะทะลวงแผ่นเกราะไม่สามารถเอาของแข็งมาสู้ของแข็งได้ ถึงแม้ว่าอาจจะกันได้บางนัดก็จริง สะเก็ดกระสุนเนี่ยกระจายออกทางด้านข้างและด้านบนนะครับ อาจจะทำให้บาดเจ็บตรงคอหรือตรงแขนได้ จากในคลิปนี้นะครับผมประเมินแล้วว่าอาจจะพอกันได้ แต่ไม่ปลอดภัยกับการใช้งาน หากจะใช้งานจริงๆ ควรจะเป็นแผ่นเกราะที่ผลิตมาเพื่อกันกระสุนในทางสงครามโดยเฉพาะ นี่ยังไม่รวมถึงเรื่องของน้ำหนักและความคล่องตัวในการใช้งานนะครับ หากเราเคลื่อนไหวช้าลงเนี่ยก็เป็นเป้าได้ง่ายขึ้น คลิปนี้เป็นเพียงเพื่อที่ให้ทุกคนเนี่ยได้รับความรู้นะครับ ผมไม่ได้ต้องการจะมากล่าวโทษหน่วยงานหรือประชาชนที่บริจาคเสื้อเกราะนะครับ ผมเข้าใจว่าเป็นสิ่งที่มีเจตนาที่ดี แล้วก็ต้องการจะช่วยเหลือนะครับ และหลังจากนี้เนี่ยหากเราต้องการจะช่วยเหลือทหาร หรือบริจาคสิ่งของเนี่ยเราจะได้เลือกสิ่งของกันให้ถูกต้อง ถ้าเราหวังดีโดยที่ไม่มีความรู้เนี่ยมันก็เกิดอันตรายได้นะครับ